ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาติดตามเบิ่งผลงานของ เคดี โสมเกาหลีตังกุยพัดของบริษัทอ่าพอลีนา เน็ตเวิร์ดเนาะค่ะ ค่ะเฮามาพบกับผู้ป่วยที่เพิ่นเป็น เบาหวาน เป็นพาร์กินสัน เป็นหลายๆโรคค่ะ เพิ่นได้กิน พอลีนาแล้วอาการของเพิ่นเป็นจั่งใดมาติดตามเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณพ่อ หนูอยากถามว่า คุณแม่เป็นโรคไตนี่อยู่ขั้นที่เท่าไหร่ค่ะ
แต่ก่อนนั้นอยู่ขันที่หาครับแต่จะได้ฟอกอย่างเดียวหมอให้ฟอกอย่างเดียว
ค่ะ
โสมนี่ก็เลย ได้ อยู่ประมาณสิบห้ามือ ไปตรวจอยู่อันดับสาม บัดนี้ต่อมานี่เดี๋ยวนี้อยู่อันดับสองนั่น
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่อันดับสอง
ค่ะ
สิบ่ได้ฟอกแล้ววันต่อไป
บ่ได้ฟอกแล้ว
บอกว่าไตดีขึ้นแล้วหมอว่า
ค่ะ
ไปตรวจหมอก็ว่าไตดีขึ้นแล้ว โอ้ ยายนี่คือไตดีเร็วเดี๋ยวมันหมอว่า
อืม
แต่ว่าหมอก็แจ้งหัวอยู่เด้
ค่ะ
อยู่ดับหาเป็นยังคือยัง ขึ้นดีไว้เนี่ย
ค่ะ อ่า ท่านพอลีนานี่สามชุดนี่ได้โดนปานใดพ่อ
ก็ ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่งเบิดสามชุด
ครับ เบิดสามปี
ค่ะ เบิดบ่ถึงหมื่นนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะพ่อเนาะ
เบิด ครับผม
ค่ะ
กับคิดว่าดีดีคักแล้วมันต่อไปกับไตกับ เบาหวานแล้วกับบ่ขึ้นบ่ลง
ค่ะ
ก็อยู่ระดับเดียว ขึ้นก็ขึ้นก็ขึ้นแค่
บ่
สิบห้า สิบสามอย่างนี้ละอยู่นี่ละ
ค่ะ
ร้อยสิบห้าร้อยสิบสามอยู่นี่
ค่ะถือ
น้ำตาลก็ได้
ถือว่าปกติเนาะพ่อ
ถือว่าปกติครับ
ค่ะ
ว่ามันโอ้ยว่ามัน ถอดเสียนออกจากตีนเจ้าของมันเหรอไป
โอ้ ค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะพอลีนาของเรา
ครับสุดยอดผมว่ากับว่าสุดยอดแหละครับ
ค่ะ
อันไตนี่คือกันเดี๋ยวนี้ ที่ไปตรวจอีกเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเอายี่สิบสาม
ค่ะ
เดือนนี้แหละ แล้วก็รู้อีก
แล้วก็รู้ผลอีกเนาะเดี๋ยวหนูสิมาติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าคุณแม่นี่อาการดีขึ้นหลาย หลังจากที่ทานสมุนไพรของเฮาพอลีนาอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ กินแต่กินแต่อันนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปกินอันอื่นกับยาโรงพยาบาลเพราะว่ามันมีหลายโรค มีพากินสันสมองฝ่อ
ค่ะ
แล้วก็ ไอ้ความดันเรานั่นละตัวนี้ละ
ความดันกับปกติแม่นบ่ค่ะ
ครับปกติแล้วเดี๋ยวนี้ความดันนี่
ค่ะ
นี่ ความดันก็ลดไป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 อยู่ปกติหมด ไตก็กำลังแล้วเดี๋ยวนี้กำลังที่ดีแล้ว
ค่ะ
อยู่ดับสองนี่ผมก็ว่ามันสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ แนะนำให้ผู้เพิ่นเป็นไตได้นั่นแน่พ่อ
อันผู้เป็นไตก็ให้กินอันนี้เด้อมันสุดยอดแล้วว่ามันสีได้ นั่นแล้ว หมอสั่งให้ล้างแล้วล้างไตแล้วฟอกไตแล้ว วันนี้ไม่กินสมเฮานี่แหละก็เลยบ่ได้ฟอกแล้วเดี๋ยวนี้อยู่อันดับสองแล้วนี่ขึ้นมาอยู่อันดับสองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามนี่ที่ไปตรวจอีกสักสิว่าจังไดอีก
ค่ะก็ถือว่าดีขึ้นหลายเนาะค่ะ
แต่ว่าเรา ครับเราก็บ่จุ่มปวดเอวเราก็บ่จุ่มปวดอันนี้เด้ เดี๋ยวนี้ นี่เราเบิ่งเอารวดผู้อันกินล้วนก็ได้เบิ่งย่ายรวดนี่ ตะกี้เราก็ว่ามันเล่านั่นละสิไป
ค่ะ
เราก็ให้เราอยู่ดีไม่แห้งเถอะ หน้าตาเราก็ มันคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้สดใสขึ้นแล้ว ตะกี้ว่ามันไปทางเขาแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าซื่นตาบานขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้
นำสินค้าดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ
ครับ
ของสมเกาหลีตังกุยจับพอลีนาเน็ตเวิร์ดของเฮามาเสนอเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ กะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อ
คน
คุณพ่ออ้นเนาะค่ะคุณพ่ออ้นกับคุณแม่ท่องสาหลายๆค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ